สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ครับหน้าที่ว่าการอำเภอโพนทองนะครับ เป็นตลาดนัดวัน พุธนะครับ เป็น เป็นตลาดนัดที่เขาจัดประจำนะครับ ทุกวันพุธ มันจะมีวันพุธกับวันเสาร์นะครับ ของขายค่อนข้างเยอะมาก วันเสาร์นี่จะเป็นตลาดนัดเช้านะครับ ส่วนวันนี้วันพุธนี่จะเป็นตลาดนัด เย็นนะครับ อันนี้ผม วันนี้ตั้งร้านเสร็จแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามนะครับ ประมาณบ่ายสาม ตอนนี้บ่ายสามแล้วคนก็เริ่มนะเริ่มเริ่มที่จะมาเดินแล้วนะครับ ก็ วันนี้ แจ็คพอตครับ วันนี้ฝนตก ตกมาเมื่อกี้นะ แต่ตอนนี้หยุดละ เหลือแต่ปล่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม คนก็เริ่มเดินมาแล้ว นะ เมื่อกี้ก็ขายได้ประมาณ หกสิบบาทแล้วนะครับ ขายได้หกสิบบาทแล้วนะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ขายค่อนข้างดีนะที่ โพชัยนะครับ มาดูลักษณะหน้าร้านครับ ผมก็ ทำไปเรื่อยนะครับ นะครับ ก็ นี่ฮะร้านผมก็จะจัดก็จะมี อ่าป้ายนะครับ เขียนว่าน้ำอ้อยสดนะ แล้วก็มีบอกราคา แล้วก็ถังน้ำแข็งอยู่ด้าน ด้านข้างนะครับ ส่วน อุปกรณ์ภาชนะต่างๆนะครับ ก็ เตรียมไว้นะครับ ถุงแก้วมะนาวสำหรับบีบใครที่อยากจะ กินแบบผสมมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีขวดที่เป็นขวดขนาดจริงนะครับ ตั้งโชว์ไว้นะผมก็จะตั้งสลับไปอันไหนเย็นก็มาตั้งพอมัน มันไม่เย็นแล้วผมก็เอาลงไปนะครับ ก็คือ ถ้าตั้งไว้นานมันมันจะกลัวมันจะเสียเร็วนะครับ ก็สลับสลับขึ้นขึ้นมาตั้งโชว์ว่าเอ้ยเรามีอะไรขายบ้างมีขวดขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีขวดสิบบาทนะครับ มีขวดสิบบาทอ่าอันนี้เป็นสิบบาทนะครับผมขายอยู่ที่สองร้อยซีซี ส่วนนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยซีซีนะครับยี่สิบบาท แล้วก็มีแก้ว สิบหกออนนะครับ ขายยี่สิบบาท เล็กก็จริงนะฮะแต่ผมใส่น้ำแข็งน้อยมากนะครับ น้ำอ้อยคือเน้นๆเลยนะครับ น้ำอ้อยที่ใส่ลงไปก็ สองร้อยซีซีนะที่ใส่ลงไปในนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ไม่ไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะครับ ไม่ได้ใส่น้ำแข็งเต็มนะครับ ใส่น้ำแข็งค่อนข้างน้อย แล้วก็ ใช้น้ำอ้อยเยอะนะครับ เหมือนเหมือนจะเล็กนะ เหมือนจะแก้วเล็กแต่เต็มไปด้วยน้ำอ้อยนะครับ ผมก็จะใช้พวกลำนะครับ ลำอ้อยนะครับติด ว่าครับ มีลูกค้ามาซื้อกันเลยเดี๋ยวผมยาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแบบแก้วหรือขวดแบบแก้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตแป๊บนึง เนี่ยผมก็จะเตรียมน้ำแข็งไว้นะครับ ก็ แก้วละยี่สิบบาทครับ น้ำแข็งน้อยครับ <laughs> น้ำอ้อยล้วนๆนะครับ ใส่ถุงไหมครับ ไม่ใส่เอาเอาหลอดอย่างเดียวครับเอาหลอดก็ได้ครับ ยี่สิบบาทครับ ทอนทอน แบงค์ร้อยทอน แปดสิบบาท แปดสิบบาทครับ สี่สิบ แปดสิบขอบคุณมากนะครับขวดเล็กสิบบาทครับผม ขวดเดียวใช่ไหมครับได้ครับ ทำ YouTube ด้วยครับขายของไปด้วย <laughs> ครับทำ YouTube ครับทำช่อง YouTube นะครับ ให้หยิบให้ครับ <laughs> ทำเก็บไปดูด้วยครับเก็บไปดูของตัวเอง ครับผมมากนะครับเฮงๆรวยๆครับผม เช้าซื้อ ได้จังหวะพอดีเลยนะครับ ก็ นี่ครับ บรรยากาศร้านด้านหลัง เขาก็จะมีเส้นเส้น ว่าให้เรา วางโต๊ะได้ถึงไหนนะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังร้านนะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่เรา ที่ต้องเป็นต้องใช้นะครับ นี่ นี่นะครับ คนเริ่มเดินเยอะแล้วฮะ ไฟก็เขามีไฟให้นะครับเขาเก็บค่าแผงก็เป็นแล้วแต่จะให้นะครับประมาณยี่สิบบาทนะครับก็จะมีขันแล้วก็ ให้เราเอาเงินใส่ขันนะครับมี เจ้าหน้าที่นะเป็น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในที่ว่าการนะครับ ที่ว่าการอำเภอโพนทอง นะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัด ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อ นะขายของต่อ นะคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ ชาวอ้อยคั้นน้ำนะครับ ทุกคนนะครับ ขายดีขายดีนะครับ ใครขายไม่ดีก็ สู้ๆนะครับ เพราะว่ามันมันมีวันวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดีนะครับ มันมันไม่มีอะไรที่ ตายตัวสม่ำเสมอนะครับ ไม่ราบรื่นนะครับมันมีอุปสรรค นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศหน้าร้านกับบรรยากาศตลาด นัด หน้าที่ว่าการอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ โอเค สวัสดีครับ